ไหนได้มาเอาอะไรได้มา
เรม่าเอาอะไร
กินนมไหม กินนมป่ะ
กินนมเปล่า
เออกินนมโอ้ครับได้ครับได้โอ้ไหวแล้วไหวแล้ว ครับ นี่มาอยากได้ไหมครับนี่มาอยากได้ไหมครับ อยากได้ ว้ายไม่ใช่ของ
อ่ะกินนมเปล่า
อ้าว แม่กินนมไหมมามา กินอร่อยเลยเอาอะไรครับโอ้กินนมเหรอคะโอ้มัมมัม มัม มัมมัมไหนได้มาเอาอะไรได้มา
เรม่าเอาอะไร
กินนมไหม กินนมป่ะ
กินนมเปล่า
เออกินนมโอ้ครับได้ครับโอ้ครับได้ครับได้โอ้ไหวแล้วไหวแล้ว
เอาอีกป่ะเรม่าเอาอีกป่ะ
ไหวไหม มัมมัมเอาไหมได้ไหมโอ้ครับไหวแล้วโอ้ อื
ขอขนม
มขอขนม เรม่าชอบกินขนม ขนมคิ้ว ใช่ไหมเรม่าเรม่าชอบ ไหวแล้วอ๋อไหวไหว อร่อย ขอบคุณนะคะพี่เบียร์ ไม่ขาดสาย เอ็นกายร้องไห้ แววตาที่
เอาอีก
เรม่าไหว้นี้เหรอเอาเหรอครับอ๋อเอาโอ้ไหว้ไหว้อะหยิบเอาเลยครับหยิบโอ้ เรม่าชอบกินคิ้วมากเลยนะคะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาขนมที่อร่อยนะคะแล้วก็สุขภาพดีมีประโยชน์นะคะเป็นผลไม้อบแห้งนะคะแนะนำเลยค่ะเรม่าชอบมากครับ มากครับ
เอาอะไรครับเรม่าเอาอะไร ขนม
อ๋อเรม่าขอขนมครับ อืมเรม่าขอ อะไรลูก
เรม่าเอาอะไรอ่ะ
นมเหรอ
ดีครับยัง
อืมครับนี่ ฮะเรม่าเอาอะไรไหนบอกสิ
เรม่าเอาอะไร
อยากกินอะไร เอานี้เปล่า
อ่ะเรม่าเอาอะไร
เรม่าเอาอะไร อ๋อขอบคุณค่ะโอ้อยากกินนม
อ๋อ อ๋อ
ว้ายอ๋ออยากกินนมเวลาอยากกินนมก็จะไหว้ขอกินนมหน่อยครับ มากินนม
เรม่าเอาอะไรครับเอาอะไรเอาใหม่เอาใหม่
ไม่อะไร อะไร